เอ้ย500เอาอะไรจ่าย ผ่านหน้าไปเสยว่ะ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่บ้านสายโทหนึ่งนะเขาเรียกบ้านสายโทหนึ่ง ไม่ได้มาหลายวันเลยครับ ก็ยังห้ามจับปลาอยู่นะ น่าจะโดนไปหลายแล้วล่ะนี่2,000นะ มาดูทีมงานโทหนึ่งเขาทำงานกันหน่อย โอ้ไม่ได้มาหลายวันเลยครับ มัวแต่ไปดูไอ้น้องใหม่ เสียเนตรเสียเนตร ทอทง โอ้ ไม่ได้เจอหลายวันครับเจ้ายักษ์ สวัสดีครับ สบายดีกันไหมครับทีมงาน โอ้ดินก็ใกล้จะหมดแล้วนะนี่ อีกไม่นานครับ เจ้ายักษ์นี่ไม่ได้หนีมาจากอารันนะครับแค่มาพักผ่อน <laughs> เพราะว่าที่อารันนี่ ฝนมันตกครับก็เลยกลับมาก่อนไม่ได้หนีนะครับ ผมไม่หนีนะผมสู้งานนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็อยู่ยาวอะ แต่ถ้าคนขับเขา ไม่อยู่ก็ต้องกลับแล้วครับไม่มีคนขับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆครับ นี่ครับ แต่อย่าเพิ่งตกนะครับขอทำงานหาเงินก่อนนะช่วงนี้มันหาเงินยากครับโควิด อาชีพนี้น่าจะ พอไปได้อยู่มั้งนะยุคโควิด รถดินก็ยังวิ่งงานอยู่นะ ไม่เหมือนอาชีพอื่นครับ เป็นไงเนาะ นอนัทเฮลบรอ วิ่งงานใกล้บ้านนี่ สบายเลยครับ กลับไปนอนบ้านกอดเมีย โอ้ น้ำอยู่ใกล้ๆเองนี่ฉีดหน่อยเด้อ โอ้ ต่อแต้ม โอ้ใส่กระบะหน่อยเด้อแต้ม อ่ะ นี่ จอดไปเป็น หลายเดือนอะ รถต่อแต้มนะครับชนกัน นะขับรถต้องระวังครับ เราไม่ลงไปข้างล่างหรอกเราอยู่ข้างบนมุมนี้แหละ ถ่ายไปบนไป ไม่รู้ว่าคนชอบฟังคนบ่นหรือเปล่านะแต่เป็นผมผมไม่ชอบนะ <laughs> บ่นทำไม อันนี้ไม่ได้บ่นนะเขาเรียกพูดให้ฟัง ไม่รู้จะได้กลับไป อารันหรือเปล่านะ รอติดตามครับ ตอนนี้ทีมงานเริ่มวิ่งแล้วนะครับเสียเขตโรงงานแล้วครับ โทรมาตามอยู่ แต่ว่าผมบอกว่าผมขอวิ่งอยู่นี่ก่อน โอ้ลมแรงมากเลย ระวังระวังจอดใกล้กันดูด้วย ขึ้นบ่อเบาๆครับ ไม่มีลั่นครับ ว่าดราม่าเยอะคอลั่น เอานี่น้องมะนาว อันนี้ลั่นสุดเลยตอนนี้ ไป เงียบ เอานี่ พี่นนท์รถดั้มซิ่งครับลูกชายนะครับตอนนี้ มาม่าเยอะมากโดนด่าเยอะครับ ไม่รู้ทำไม ไม่ต้องด่าลูกผมหรอกมาด่าผมนี่นะ ผมอาจจะสอนลูกไม่ดีครับ ผมนี่เลิกกับเมียมา2 คนแล้วมาด่าผมนี่ นะ มีรักก็ต้องมีจากแล้ว เราอยู่ไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้เนาะ ผมนี่ สมัยผมนี่ ผมหนีกลับบ้านหลายครั้ง นะครับพ่อแม่ก็ มาคุยกันให้กลับไปเหมือนเดิมก็กลับ แล้วก็หนีมาอีกนะครับ มันอยู่ไม่ได้ คุยกันอีกกลับไปอีก <laughs> เป็นอย่างนี้ครับ อยู่กัน10 ปีก็เลิกครับ เลิกเหมือนเดิม นะ ความรักมันเป็นอย่างนี้แหละ ความรัก มันไม่หรูหราหรอกมันไม่รู้ มันไม่ได้สวยหรูหรอก เอ้า วันนี้มีนางฟ้าไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ โอ้ เล่นกี่ตม เลอะเทอะหมดเลยครับ ก็นะครับ ลูกผมก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับโลกส่วนตัวของคนที่มาด่าเลยนะแต่คนที่มาด่าเนี่ย มายุ่งวุ่นวายกับโลกส่วนตัวของลูกผมเยอะมากเลย งงครับ อยากให้เป็นแบบนู้นอยากให้เป็นแบบนี้ คุณจะมาลิขิตชีวิตของคนอื่นไม่ได้นะครับ ไม่พูดก็ผิดนะครับ เดี๋ยวพูดไปก็เดี๋ยวหาว่าแก้ตัวอีก หาว่าใส่ร้ายคนอื่นอีกอย่างนี้ ก็เลย ลูกผมน่าจะเลือกแบบเงียบนะครับ นี่ คนเรายังไม่รู้อะไรจริงๆก็ตัดสินให้คนอื่นผิดแล้วนะครับ ผมว่ามันไม่ถูกนะ เชียร์บอย ผมมีเลิกมา2 คนแล้วเมียน่ะ ครับ ด่าผมเลยครับ แล้วก็ตามไปด่า คนอื่นด้วยนะคนที่เลิกกันนะทั้งประเทศทั่วโลก มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ เขาเลิกกันทุกวันอ่ะ เข้าใจอยู่ว่า เพิ่งมั่นเพิ่งอะไร แต่บางทีนะครับ เราไปอยู่บ้านเขามันก็เหมือนมี ความกดดันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็เคยเป็น ตอนผมไปอยู่บ้านเมียผมไปแต่ตัว ไม่มีอะไรเลยบางทีเจอคำพูด แบบแทงใจดำ ผมก็หนีกลับบ้านครับว่าผมไม่มีอะไรมาแต่ตัว ผมก็กลับบ้าน แต่จริงๆเขาก็ดีแหละเขา ลงทุนนู่นนี่นั่นให้นะครับ ทางพ่อแม่ เมียคนแรก ก็ดีครับก็ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ดีมากแต่ว่าเราก็อยู่ไม่ได้ครับ คือเราแบบไม่มีอะไรเลยเป็นของตัวเอง ไป โอ้ย ไม่เอาไปเชื่อมหน่อยอ่ะ ไม่มีเวลาเหรอ ต้มหมอความต้มหมอผี อันนี้ก็พูดจากประสบการณ์ของผมครับที่เคย มีเมีย นะครับ2 คน นะก็เลิกไปทั้งสองครับ มันไม่ใช่คู่ผม นะครับถ้าคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะครับ บอกไว้เลย ชีวิตคู่มัน การที่จะอยู่ด้วยกันได้มันเยอะครับมันมีหลายเหตุผลมากนะครับไม่สามารถที่จะพูดได้หมด มันมีหลายเหตุผลครับที่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ ด่าผมเลยครับผมมีเลิกกับเมียมา2 คนแล้ว อันนี้ก็เลิกกับเมียเหมือนกันนี่อันนี้เมียคนที่2 <laughs> ตานตาน ตาน โอ้ ไป เสียเนตรส่งมา1 คันครับ จริงๆอยู่จริงอยู่ที่ว่ารักกันใหม่ๆก็รักกันดีครับมันก็จริงครับ แต่พออยู่ด้วยกันไปนานๆมันก็ อะไรๆมันก็ออกมาเนาะ อะไรๆมันก็ เริ่มจะเห็นนะครับ เราบังคับเขาไม่ได้หรอกครับให้ ใครสักคนรักกันเราไปบังคับเขาไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับคนสองคน บังคับไปก็เหมือนเดิมครับ เหมือนผมอ่ะ ผมฟังพ่อแม่ตลอดครับตอนที่ ได้เมียคนแรกนะครับฟังพ่อแม่ตลอดเลย ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่หน่อยเดี๋ยว พ่อแม่อายเขาอะไรอย่างงี้ผมก็ฟังนะ กลับไปเหมือนเดิมแหละกลับไปอยู่เหมือนเดิมก็ อยู่เพื่อพ่อเพื่อแม่นั่นแหละแต่สุดท้ายผมก็เลิกกันเหมือนเดิม แยกกันอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย500อ่ะ
ใช้นี่ครับ
500 500
ส่งไปเลขบัญชีมาให้ด้วยครับ
เออเอ้ยแจ๋วอ่ะ <laughs> เออ ขอเป็นเงินสดได้เปล่าวะ อยู่เหมือนต้อมหมอความนี่สบายใจครับไม่ต้องมีเมียมีแฟนเลย โอ้จานชูนี่ตักไม่ได้หยุดเลยครับวิ่งใกล้ครับวันนี้8คัน มาแล้วเจ้ายักษ์ พี่ตมก็ยังไม่หมดนะเนี่ย ก็ถ้าผมพูดผิดหรือว่าไม่ถูกใจใครนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ผมพูดเล่าประสบการณ์ของผม ชีวิตลิขิตเอง นะ ก็ให้กำลังใจกันไปครับนะ เป็นยังไงเนาะไปทำไอ้ตัวปิดเปิดท่อดังอ่ะ มันใช้ได้หรือเปล่า ตามกันมาติดๆครับ ที่เทน่าจะใกล้มากเลยครับ น้ำมันก็วันละพันครับ เอาน้ำมายิงไฟท้ายหน่อยนะ ก๊อกน้ำอยู่บ้านเสียตินก็มีข้างหน้าบ้านนะ โอ้ นอนหนัดนี่หอนจัดว่ะ โลกโซเชียลนี่มันรุนแรงและอันตรายมากนะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่ โอ้โห โหดร้าย ไม่รู้อะไรหรอกอยู่แต่บ้านก็พิมพ์มานู่นนี่นั่นครับ <laughs> รู้จริงไม่จริงก็พิมพ์มาครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องนะ จานโอครับ ขับรถไถนะ เอาเพิ่มเหรอ กี่เที่ยว เพิ่มเป็น50
เพิ่มอีก50
เพิ่มอีก50โอ้เดี๋ยวถามก่อน มีเมียมาแล้วกี่คน ฮะ คนเดียว
ก็มีคนเดียวเนาะ
แต่
พี่มีเมียแล้วกี่คน
สองสามแล้ว
ผมมีคนเดียว
ไม่นับคนอื่นไม่นับ <laughs> ว่าไงครับ อ๋อเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าม้าขาวครับผมก็ ไม่ต้องไปด่าน้องแล้วครับ มีอะไรก็บอกก็สอนก็ได้ครับแต่ไม่ต้องไปด่ากะโหลกกะลาอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าน้องเขาไม่เคยไปด่าพวกคุณนะ โอ้ทางหนืดๆครับ อันนี้น่าจะเป็นท่อเงียบครับ โอ้ตามกันมาติดๆครับ จริงๆเขาก็วิ่งตามรอบเขาแหละเขาไม่ได้วิ่งเร็วหรอก มันมาตามรอบของรถอะนะ แล้วมันเทใกล้มันก็เลยแบบ เหมือนมารอกันนะครับ มันก็วิ่งตามเกียร์นะตามรอบนะครับ ทีนี้สวัสดีครับ